ดนตรีไทยแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ตามวิธีการที่ทำให้เกิดเสียงได้แก่ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ แต่ละประเภทเกิดเสียงอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเภทแรก ประเภทเครื่องดีด เครื่องดีดมีสายและกล่องเสียงเป็นส่วนประกอบ ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้นิ้ว หรือวัตถุดีดลงบนสาย อาทิเช่น จักเข้ กระจับปี พิณน้ำเต้า นักเรียนสังเกตเห็นกล่องเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องไหมคะ ประเภทต่อมาได้แก่ ประเภทเครื่องสี เครื่องสีนี้ถูกดัดแปลงมาจากเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้คันชักสีลงบนสาย เครื่องสีที่นักเรียนจะคุ้นหน้าคุ้นตาจะมีอยู่สามเครื่องด้วยกันได้แก่ ซอด้วง ซออู้ และซอสามสายค่ะ ประเภทต่อมา คือประเภทเครื่องตี เครื่องตีนี้สามารถทำได้ด้วยวัสดุหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ โลหะ หรือหนังค่ะ ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้มือตี ไม้ตี หรือเกิดจากการที่เครื่องดนตรีกระทบตัวมันเอง ตัวอย่างเช่น ระนาดเอกทำจากไม้ ฉิ่งทำจากโลหะ กลองยาวขึงหน้าด้วยหนังค่ะ ประเภทสุดท้ายคือ ประเภทเครื่องเป่า เครื่องเป่านี้เกิดเสียงจากการนำลมผ่านเข้าไป ทั้งนี้ยังแบ่งออกเป็นอีกสองประเภทได้แก่ เครื่องเป่าที่มีลิ้น และเครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้น ครุยไม่มีลิ้น ปีมีลิ้นนะคะ ครูมีวิธีการแบ่งเครื่องดนตรีง่ายๆโดยใช้เพลง อ๋อ เครื่องดนตรีไทยแบ่งอย่างนี้ไง สังเกตเนื้อเพลง แล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เครื่องดนตรีไทยมีหลายประเภท เครื่องดนตรีไทยมีหลายประเภท มามาลองสังเกตว่าแบ่งอย่างไร เครื่องดีดเป็นอย่างไรหนอ เครื่องดีดเป็นอย่างไรหนอ อ๋อ ดีดที่สายไง เครื่องสีเป็นอย่างไรหนอ เครื่องสีเป็นอย่างไรหนอ อ๋อ เอาคันชักสีลงบนสายไง เครื่องตีเป็นอย่างไรหนอ เครื่องตีเป็นอย่างไรหนอ อ๋อ ก็ตีลงไป เครื่องเป่าเป็นอย่างไรหนอ เครื่องเป่าเป็นอย่างไรหนอ อ๋อ เอาลมเข้าไป เครื่องดนตรีไทยมีสี่ประเภท เครื่องดนตรีไทยมีสี่ประเภท เอ้าลองสังเกตดีดสีตีเป่าไง
ฟังแล้วอย่าลืมร้องตามกันด้วยนะคะ อืม การแบ่งประเภทเครื่องดนตรีไทยแบ่งทำไมนะ แบ่งเพื่อให้ง่ายต่อการจัดหมวดหมู่ แล้วแบ่งอย่างไร แบ่งตามวิธีการที่ทำให้เกิดเสียง โดยแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่อง